มืดมิดแท้น้อ ไปทางไหนน้อ ลมบนคือบ่มานี่น้อ มื้อนี้ลมบนไปไสเบิดน้อ ลมบนไปไหนหมดน้อ ท่านสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งน้ำใจคน รู้อะไรไม่สู้รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี โอ้ย ยุงกัดพี่น้องเอ้ย มืดมืดแล้วยุงหลาย มาแล้วเหรอ มา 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 มาสวัสดีเอฟซีหน่อยลูกหล้า มาเร็ว เสือน้อย มานี่ มานี่ ไปไหนมา ลูกหล้า ไปไหนมาเนี่ย เร็ว สวัสดีเอฟซีก่อน สวัสดีครับ เสือน้อยมารายงานตัวแล้วครับ ผมมาจากข้างนอกเด้อครับเด้อ ผมมาสวัสดีเอฟซีให้แม่เดือนเด้อพี่น้องเอ้ย เสือน้อย เสือน้อย เห็นบ่ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาเพิ่นบอกให้ป้าเดือนไปเอา ป้าเดือนเอามาแล้วเด้อ เอามาแล้วเด้อ แมวน้อยเอามาแล้วเด้อพี่น้อง เห็นบ่นี่ เห็นบ่ ตาป่องๆ อยู่นี่ เบิ่งเด้อคุณแพรเอ้ย มาเบิ่งแมวป้าเดือนงามงามเบิ่งนะ สวัสดีครับ ผมเฮ็ดหมันแล้วเด้อครับ ผมเฮ็ดหมันแล้วเด้อครับ ตึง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  ตึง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  ตึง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  อ้าว บาย ไปแล้วเด้อ บัดนี้ผมอยากไปแล้ว อ่ะ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เฮ้ย อยู่โดนบ่ได้ แมวอุ้มบ่ได้โดนดอก เขาเป็นซี้ล่ะ เขาเป็นคนหงุดหงิด แมวเฮาสิเล่นนำเขาโดนบ่ได้เด้พี่น้อง เล่นได้น้อยเดียว เขาบ่คือหมาเด้ แมวกับหมาบ่คือกันเด้ ยามเวลาเขาฮักเฮา เขาออกมาจากข้างนอก เขาก็สิมาแล่นมาเกาะขา เขาอยากให้เฮาจับเฮา เขาก็จับได้ คันเขาบ่อยากให้เฮาจับ เฮาก็จับเขาบ่ได้เด้ แมวก็ได้ เขาเป็นนั่น สัญชาตญาณของแมว เฮาสิไปเล่นจุกจิกจุกจิกบ่ได้เด้พี่น้อง ยามเขาหิวข้าวคือกัน เขาหิวเขากินแล้วก็แล้ว เขาก็กินบ่หลายดอก นี่ ห่าลางมื้อเขาก็มา เขาก็มาเกาะขา เขาก็ฮ้องแง้วแง้ว เขาอยากให้เฮาอุ้ม คันเฮาไปจับไปลูบเขา อุ้มเขาจักหน่อยนิดหน่อย เอาแต่พอเขาดีใจก็พอแล้ว ก็ปล่อยเขาลง เขาเริ่มหงุดหงิดก็บ่ต้องไปเอาเขา เขาสิเกิดความรำคาญพี่น้อง อันนี้ก็เล่นอยู่ เล่นอยู่ อยู่หน่อยๆ บ่เล่นหลาย เขาเกิดความรำคาญ มันสิบ่ดี แมว แมวบ่คือสัตว์อย่างอันนั้นเด้ บ่คือหมาเด้พี่น้อง หมายังอุ้มได้เบิดมื้อเด้ แมวอุ้มบ่ได้เบิดมื้อเด้พี่น้อง คันเริ่มเขาหงุดหงิดนี่ เดี๋ยวเขาสิทำร้ายเฮา แมวมันสิเป็นจั่งซั้นล่ะ แมวเอ๋ยแมวเหมียว รูปร่างปราดเปรียวเป็นนักหนา ร้องเรียกเหมียวเหมียวเดี๋ยวก็มา เขาแข้งเขาขาน่าเอ็นดู น้องเหมียวน่ารักค่ะ ขอบคุณเด้อพี่น้องมาเป็นกำลังแรงใจให้ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ ไปทางไหนน้อพี่น้องข่อยไปทางไหนน้อ ป๊าด บ้านนี้เอฟซีคือหลายแท้ เปิดไปเบิ่งเขาเจ้าคือหลายแท้ มะเขือยาวมา หลับแล้ว เสือน้อยหลับแล้วพี่น้อง หลับแล้ว เสือน้อยหลับแล้ว ให้เบิ่งเสือน้อยเด้อพี่น้อง เสือน้อยหลับ เบิ่งเสือน้อยอย่าเข้าพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง